นะครับ เพื่อนก็เลยต้องอาศัยเจ้าภาพนี่แหละนะครับ ท่านประธานคือเป็นหลัก แต่ว่าผู้อื่นต้องเป็นนะครับ
ค่ะคุณฟังเสียหน้าเสียตาคักแท้
ครับ ก็คือสุดยอดนะครับหนึ่งสองตบมือเนาะ เอาพร้อมหรือยัง ยืดอกขึ้นครับยืดอกขึ้น เรียนที่จะเอา ตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆไม่ใช่ว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเดียวนะครับผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทั้งบ้านผู้มือผู้ใช้ผู้
นะคะที่มานะคะก็อยากจะได้ รับการศึกษาหรือว่าอยากจะได้วุฒิการศึกษานะคะติดต่อมาทางครู อรทัยกับคุณครู ผู้อำเภอ
ศึกษาเพิ่มมีผู้ช่วยเหลือนะครับ
ก็ แม่ๆกลุ่มอาชีพนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะเจอกันบ่อยนะคะเพราะว่าเราจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะ สำหรับผู้ปกครองนะคะที่มีนักศึกษาที่ยังไม่
ครับ อันนี้คือผอ.ท่านมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านพบปะก่อนอยู่นะครับ ครับและ ท่านประธานในวันนี้นะครับ คุณพ่อสมคิดพันสะอาดนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่13บ้านภูดินทองครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับนายนิรันดร์โพสีหาครับ พึ่งครับวันนี้เพิ่งเป็นวิทยากรมาให้ความรู้นะครับ ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญ
ผู้ใหญ่บ้านภูดินทองหมู่ 13 ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ ในปัจจุบันภัยพิบัติทางธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงมากขึ้นเมื่อได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ ในปัจจุบันภัยพิบัติทางธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยทักษะชีวิตและการเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ เป็นการส่งเสริมผู้เข้าร่วมมีความรู้และทักษะในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ โดยมีเป้าหมายเป็นประชาชนในพื้นที่อำเภอนากลางจำนวน 63 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรและทักษะในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ โดยมีเป้าหมายได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการ พัฒนาทักษะชีวิต
เจ้าอาวาสวัดภูดินทองวนาราม เรียน ท่านผู้อำนวยการสกล อำเภอนากลาง การเรียนรู้ นี้ เอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผมรู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ การเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในวันนี้ จากการรายงานของคณะ ผู้จัดโครงการในวันนี้ทราบว่าโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะการเอาตัวรอด จากภัยพิบัติ จากการรายงานของคณะ ผู้จัดโครงการในวันนี้ทราบว่าโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะกำลังใจให้คณะครูและ เพื่อนผู้ร่วมโครงการ ทุกท่าน ได้ที่พัฒนา ให้ความรู้ มีประโยชน์มากและพัฒนาสามารถ ช่วยเหลือตัวเองนะครับ ก็ขอ ในโอกาสนี้นะครับก็ ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลางเฮาครับ ก็ได้จัดโครงการ ถือว่าเป็นสิ่งดีมีประโยชน์ครับ
ที่สำคัญยิ่งก็คือผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะคะแม่ไปเบิ่งว่าหน้าตาเนาะค่ะแต่ละคนเนี่ยจะเป็นค่ะถ่ายประมาณนี้นะคะขออันดับแรกขอชื่นชมในเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะคะนอกจากการเข้าสู่มาสู่กับภัยพิบัติต่างๆที่มันจะเกิดนะคะไม่ว่าจะเป็นภัย เรื่องของสุขภาพพลานามัย เผาขยะในหมู่บ้านทีนี้ในหมู่บ้านก็กำลังจัดงานศพอยู่ที่วัดทีนี้มันแบบแล้วเป็นขยะพวกยางรถยนต์หรือพวกถุงพลาสติกพวกอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจค่ะพอไปแอบกับกำแพงบ้านเขาอีกครั้งหนึ่งก็จะติดเหมือนว่าเป็น
ถ้าว่าเป็นคนอีสานนะครับเพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกันมาตั้งแต่ นะครับในการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยพิบัติทางธรรมชาติมีอย่างแน่ครับ เอาเป็นอย่างปลอดภัย เอามา ครับเชิญหัวหน้าเล่ครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าเล่ สลัก การดึงสาย กิโล ครับ
พอตัวนี้เสื้อเต็มมันชื่อว่าไดเคมิคอนถังเคทางด้านขวาหน่อยหนึงถือว่าใส่ได้ บอลหรือซ้ายเนี่ยทางนี้ซ้ายซ้าย แต่ถ้าตกไปทางขวาคือแรงดันในถังนี่ตก คือบ่มีใส่งานบ่ได้นะครับเนาะวิธีใส่ก็คือ เพิ่นว่าดึงดึงคือดึงหยังดึงสลักตัวนี้ครับ พอกระเดื่องตัวลงเวลาเขาจับเขาจะจับตรงนี้นะครับคันเขาดึงตัวนี้แล้วให้เขาใส่มือจับ
หน่วยงานไหนที่ มีอาคารที่เขาออกกฎหมายให้ต้องมีถังดับเพลิงมันต้องมีเนาะครับ บ้านหรือรถตู้ผู้ใดมีรถตู้ลูกหลานมีรถไฟใหม่ตกใจใส่บ่เป็นโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะแล่น คลิปเห็นบ่ จักห้องเห็นอย่างผู้ไทยคลิปกับไทยแล้วบ่ฟ้าวไปซอยเด้ ผู้อื่นเองนี่โอ้ยห้องอยู่นี่ล่ะเขาบอกว่า ตกใจแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกแม่นบ่สลัก
ดึงปลดกดสายเนาะเขาดึงสลักออกแล้วเขากดสาย
นี่ชื่อว่าสิลืมก็ลืมเรื่องสลักนี่ติ
เวลาต้นเพิ่งเขาจะเข้าไปอยู่ใกล้ต้นเพิ่งนะสมมติอยู่ซ้ำนี่ประมาณ2 เมตรบ่กับเงาไม้เนี่ย
ครับมันเป็นสปริง บอกไงว่าเขาเดียวแดงใส่ไว้บางทั้ง
เขาไปถอยหลัง ถอยหลังออกเขาจะหันหลังให้มันนะ
บ่ต้องกังวลถึงว่าม
สมมุติเป็นเพิ่งจริ
ี
งๆ
ไฟใหม่เนาะครับบ่ต้องเอาว่าปานนั้นในสตูดิโอปานนั้น
เขาฉีดแล้วปุ๊บเนี่ยเขายางหนาไม่ได้ เขาฉีดแล้วปุ๊บเขาฉีด
แต่ว่าบริบทของเฮานี่
จับหลังหันบ่ได้นะ เพื่อหยัง
ให้รู้ว่าใส่แบบไหนบ่ต้องไปยาก
เพื่อว่าเกิดต้นเพิ่งมันยังว่าทันดับ ครับ เขาก็ยังเห็นเขายังฉีดไปอีกแต่เขา แต่ว่าเขาพูด ก้าวไปกดชี้ไปที่ยกขึ้นพ่อ
ครับ เนี่ยครับของมันเป็นประมาณนี้
เอาพูดต่อไปครับบ่ต้องนี่นะครับพูดต่อไปอันนี้ได้เลยครับ ครับ
เฮาสีพวกบ่แม่นว่าเอาไปลงทุน
ก็ก้าวไปประมาณ 2 เมตรกันเลยปุ๊บ
ไฟใหม่ป้าไว้เอาถังแบบไปมันบ่แม่นเด้
ดึงก้าวมา
เอาไว้
ดึงไป
บ้านเฮาดีพวกขี้ครับอับขี้ไฟอยู่ตลอดไม่ได้ เพราะไม่อย่างนาแรงเป็นอะไรเป็นตะยานเนาะ
ใส่แล้วบ่ครับ ครับอาจารย์ครับ
ทางผู้มีให้มีหน้าผู้เป็น อะไร ก่อน ครับ
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าแป๊บนึงมันไง
ว่าเดี๋ยวที่พุ่นล้มตีพี่
รับผมเลยไฟใหม่บางนานได้ยินข่าวบ่
เอา เนี่ยลงไปเอาหนึ่งออกไม่ทีทั้งสูงแต่
เอา
คือ ต้นเพิ่ม ต้นเพิ่ม ลงตามไม่หล่ะ เดี๋ยว จับมันนี่มือมันนี่ เดี๋ยวไปที่เอา เอากดได้ยากเลยเออนั่นละกดขึ้นมาเลย กดขึ้นมาเลยเออละ
ทางบักเรียงเขา อันผู้ใดที่ส่งแม่ก็คือรถจะขอบคุณ